สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้นั้นเนี่ยก็มีการแถลงนโยบายนะครับท่านผู้ชมจากรัฐบาลอนุเทงครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยเกิดปัญหามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของผู้โดนอภิปรายครับท่านแล้วก็ผู้อภิปรายนั้นเนี่ยโดยผู้อภิปรายก็ทำการโหวตมาเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคประชาชนพรรคส้มนั้นเนี่ยเลือกก้าวไกลได้อนุทินนะครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยไหมสิริกัญญาก็ลุกขึ้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากหายไปนานครับท่านพอเต้เพียงพำนะครับท่านผู้ชม ที่บางบานก็ออกมาทันทีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอภิปรายเหมือนกับว่าพรุ่งนี้เราจะใช้ชีวิตต่ออย่างไรนะเนี่ยสมัยหน้าเราจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรนะเนี่ยถ้าเกิดใช้งบประมาณแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบอกแบบนั้นบอกแบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ภูมิใจเพราะเราโหวตมากับมือนะครับท่านผู้ชมเสียงดังฟังชัดครับท่านทั้งพรรคกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ยิ่งอนุทินดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่อันนี้ก็ดูยิ่งไม่เข้าเรือมากกว่านั้นอีกนะครับท่านผู้ชมเป็นเรือที่ถูกพัดครับท่านไกลออกจากฝั่งขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ยกูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยตอนนี้เท้งไม่ทนแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากเจอฉากครับท่านเนี่ยพรรคส้มทำการหนุนภูมิใจไทยใช่ไหมเนี่ยทำการโหวตอนุทินเนี่ยมีหัวกันหรือเปล่าอันนั้นยังไม่แน่ใจมีหัวกันหรือไม่นะครับท่านผู้ชมวันนี้เท้งไม่ทนครับท่านเท้งนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมช่วยประชากรชาวไทยแบบสบตาน้อมรับครับท่านเท้งณัฐพงษ์นั้นเนี่ยย้ำพรรคส้มหนุนอนุทินเต็มที่ครับท่านนั่งนายกรัฐมนตรีเพื่อเปิดประตูให้แค่รัฐธรรมนูญเท่านั้นนับหนึ่งในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คุยโวว่าอะไรวะว่าตัวเขาเองนะเนี่ยไม่อนุญาตเด็ดขาดเลยนะเนี่ยไม่อนุญาตอะไรจ๊ะไม่อนุญาตให้รัฐบาลอนุทินนะเนี่ยใช้อำนาจโดยไม่ชอบแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมวายตายแล้วแม่มันก็จะซื่อนี่ก็เกินไปนะครับท่านผู้ชมแม่งต้องเติมบื้อเข้าไปข้างหลังด้วยครับท่านคำพูดคำจาแม่งมึงเอ้ยบอกไม่อนุญาตเด็ดขาดนะเนี่ยสั่งอนุทินครับท่านห้ามใช้อำนาจโดยไม่ชอบแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมเพื่อนพูดเหมือนดูดีนะครับท่านเอ้ยถ้าเกิดสมมติอยู่ในสังคมอุดมคติครับท่านฟังไปก็ยิ้มไปนะครับท่านผู้ชมความเป็นจริงเหรอจ๊ะแม่มันช่างตรงกันข้ามนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยนักข่าวแม่ก็เจอเราทุกวันเลยเนี่ยมันก็ถามเราทุกวันเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เป็นไรเท้งมันก็พูดเรื่องเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเอ้าทำไมวะ มันดูยากดีนะเนี่ยเขาจะได้ไม่ถามเรื่องอื่นถ้าถามเรื่องเศรษฐกิจแล้วมึงจะตอบยังไงเนี่ยมึงจะเข้าไปเป็นไหมเดี๋ยวเราก็ทำไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเข้าตัวครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าสั่งห้ามอนุทินแล้วเนี่ยห้ามใช้อำนาจมากเกินนะครับท่านผู้ชมห้ามใช้อะไรวะเนี่ยอำนาจล้นเกินไปครับท่านพร้อมกันนี้เท้งครับท่านโผล่น้อมรับนะเนี่ยผลโพลครับท่านหลังจากเรตติ้งลดฮวบนะครับท่านผู้ชมกระอึกกระอักครับท่านคะแนนส้มนะเนี่ยไหลไปช่วยภูมิใจไทยแต่ว่าเดือดเว้ยเฮ้ยเดือดอะไรวะเนี่ยแนะเพื่อไทยเฮ้ยประเมินตัวเองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมึงเอาตัวมึงให้รอดก่อนเถอะไอ้เท่งเอ้ย เท้งครับท่านผู้สนับสนุนรัฐบาลอนุทินจนเป็นที่มาของชื่อรัฐบาลอนุเท้งน้อมรับผลโพลเรตติ้งตอนนี้ลดฮวบไปเลยเว้ยเฮ้ยมันหายไปไหนไอ้คนที่จะเลือกเรา270เสียงคือเก้าอี้ที่เราจะได้รอบหน้านะครับท่านผู้ชมรอบหน้าที่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมยังอยู่หรือว่าตายหาตายโหงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมคุยโวโตลั่นพร้อมที่จะปรับปรุงตัวแล้วก็จะปรับปรุงการทำงานกากครับท่าน เดี๋ยวพร้อมจะปรับปรุงตัวและปรับปรุงการทำงานกระอึกกระอักคะแนนพรรคส้มไหลไปช่วยภูมิใจไทยเดือดแนะเพื่อไทยประเมินตัวเองโอ้จะเปิดเผยตัวแคนดิเดตนายกปลายมกรา69นะครับท่านผู้ชม69ครับท่านถ้า79 89ได้ไหมยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันนานเกินไปเพราะตอนนี้เว้ยเฮ้ยเท้งออกมาลำไรลำไรนะครับท่านผู้ชมเนี่ยชาวบ้านถามกันเหลือเกินเว้ยเฮ้ยเราก็จำเป็นต้องบอกตอนนี้นิดนึงอ้าวบอกอะไรของมึงอีกไอ้เท้งบอกว่าเรามีว่าที่รัฐมนตรีครบแล้วนะครับท่านผู้ชมสมัยนี้ป่าบอกไม่ใช่รายชื่อนะครับท่านผู้ชมคนที่เหมาะสมจะเป็นรัฐมนตรีนะเนี่ยสำหรับพรรคเรานะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วทำไมไม่บอกว่ามันบอกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะอันนี้ผมเชื่อมันยังไม่มีครับท่านเอาแล้วพูดแบบนั้นเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเราจำเป็นต้องอุบไว้ก่อนพูดไปให้มันดูเท่ดีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เพราะเป็นที่อับปีอย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวครับท่าน แล้วก็มีการจัดลิเกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเหมือนเล่นหนังลุงครับท่านให้ชาวบ้านได้เห็นจัด20ขุนพลชำแหละรัฐบาลอนุทินนะเนี่ย ขยี้คุณสมบัติรัฐมนตรีโอ้ยควายเอ้ยมึงเพิ่งโหวตเข้ามาเนี่ยเขากระโดงแล้วก็หัวสวโต้ได้ตั๋วช้างเนี่ยไม่มีเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมตั๋วช้างสีส้มอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันก็เป็นหอกกลับไปทิ่มแทงนะครับท่านผู้ชมทั้งวิโรจน์ลักขณาอดิศรอันนี้ตัวเด่นเลยครับท่านเนี่ยการอะไรวะเนี่ยรับผิดชอบองค์ประชุมเนี่ยให้ครบไม่ครบเนี่ยถ้าเกิดไม่ครบไอ้รัฐบาลมึงต้องรับผิดชอบไว้ให้กูเป็นฝ่ายค้านขออยู่แบบไร้ตัวตนนะครับท่านผู้ชมต้องคอยหลบคนของเธอเลยครับท่านตอนนี้คำพูดคำนั้นมันเด้งมาเข้าตัวนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ลักขณาอดิศรเพียงเกตครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าคำพูดคำนี้กลับมาทิ่มแทงนะเนี่ยตอนนี้เห็นบ่อยมากนะครับท่านผู้ชมตามโซเชียลออนไลน์อนุทินไม่ดีอนุทินแบบนั้นแบบนี้เฮ้ยไอ้หนูถามทำไมอีกแล้วหามึงหลายทีแล้วนะไล่ไปอยู่กับแมงสาบนะครับท่านผู้ชมไปเป็นฝ่ายค้านสักพักตัดมาอีกภาพหนึ่งผมวิโรจน์ลักขณาอดิศรขอโหวตอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดมาทางเกิดมานั้นเนี่ยชาตินี้ไม่เคยเห็นใครเหมาะสมเท่ากับอนุทินอีกแล้วอนุทินต้องเป็นนายกรัฐมนตรีผมวิโรจน์และชาวคณะนะเนี่ยโหวตให้ทั้งพรรคกันไปเลยวิโรจน์ลักขณาอดิศรและทั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมไอ้ประโยคต่อเชื่อมเมื่อกี้คือความในใจที่เขาอยากพูดนะครับท่านผู้ชมเขาไม่มีโอกาสครับท่านเวลาไม่มากพอที่จะให้พูดคำเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมผมเลยต้องพูดแทนใจให้ไปครับท่านจับตามองต่อไปนะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม อนุทินก็บอกครับท่านนับถอยหลังได้นะเนี่ยอีก120วันเราทำการยุบสภานะครับท่านผู้ชมชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาซัดครับท่านเอ้ยดูสิว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งมึงเอ้ยมันเป็นสามก๊กแบบที่พรรคหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสีน้ำเงินนั่นเนี่ยเล่นเป็นโจโฉนะครับท่านผู้ชมตะครุบครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งอีกอันหนึ่งล่ะจ้าอีกพรรคนึงแม่ก็เล่นเป็นเล่าปี่นะครับท่านผู้ชมเงื้อง่าราคาแพงสุดท้ายไม่ได้หอกดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมคำพูดสวยหรูดูไม่ค่อยได้นะครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้กลับมาแล้วครับท่านกลับมาแล้วสำหรับอะไรจ้ะเนี่ยเรื่องนี้งงนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวยังไม่งงว่ะ ตอนนี้มีสสพรรคส้มไว้ให้ออกมาขอโทษนะครับท่านผู้ชมขอโทษใครจ๊ะขอโทษอนุทินนะครับท่านผู้ชมปมที่อภิปรายเรื่องเขากระโดงผิดพลาดไปเมื่อเดือนมีนาปี68นะครับท่านผู้ชมยอมรับนะเนี่ยเป็นสสสมัยแรกครับท่านพรรคประชาชนนะเนี่ยแล้วเขาบอกไว้ประมาณนี้เราเป็นสสสมัยแรกนะเนี่ยเราออกมาขอโทษอนุทินไม่ใช่เนวินและครอบครัวนะเนี่ยปมที่ดินเขากระโดงยอมรับนะครับท่านผู้ชมสติปัญญาค่อนข้างน้อยเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเป็นทีมงานเอาเอกสารมาให้เราทำการพูดไปแบบนั้นนะเนี่ยเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ได้รู้ลึกนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นผมเลยบริจาคเงิน 10,000 บาทให้แถวที่บุรีรัมย์ไม่รู้โรงพยาบาลหรือเปล่าเพื่ออะไรวะเพื่อให้ประชากรชาวบุรีรัมย์นะเนี่ยสบายใจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็งงเหลือเกินแล้วแบบนี้มันจะมีอะไร เชื่อได้วะเนี่ยอันนั้นสสนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่นี้เท้งน้อมรับผลโพลเรตติ้งลดหวบลงดิ่งอึกอักคะแนนส้มไหลช่วยภูมิใจไทยเดือดแนะเพื่อไทยประเมินตัวเองโว้เดี๋ยวเปิดตัวแคนดิเดตนายกจะร้องฮู้ ร้องฮู้ทำไมจ๊ะร้องฮู้ นี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วใครวะเนี่ยแคนดิเดตนายกเฮ้ยขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องเป็นตัวเขาแล้วหนึ่งครับท่านตัวเขาแล้วหนึ่งยังไงต่อจ๊ะถามอนุทินหรือยังนะเนี่ยก็ถามแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อเช้าอาจจะเพิ่งโทรไว้ให้ต่อสายแล้วตึกตึกตึกเท้ง ฮัลโหลต้นสายหรือเปล่าอนุทินใช่หรือไม่ใช่นี่มึงปลายสายหรือไม่อะไรประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำการ อภิปรายอนุทินหน่อยนะเนี่ยอนุทินยอมรับได้ไหมขอรับเฮ้ยรับได้สิเว้ยเฮ้ยแล้วมึงจะเล่นกูแรงไหมไม่ค่อยแรงเอ้ยอย่าเล่นกูแรงนะเว้ยมึงเห็นไหมเนี่ยแบบไอ้เต้นะเนี่ยเต้ไหนวะเต้บางบานนะครับท่านผู้ชมอันนี้แทบจะไปลงบางบ่อเลยครับท่านไม่ใช่ไปซื้อปลาสลิดนะครับท่านผู้ชมแต่มุดลงบ่อไปโอ้ยก็ไม่รู้จะทำผือต่อนะครับท่านผู้ชมเลือกก้าวไกลได้อนุทินอะไรประมาณนี้ไม่เคยมีสโลแกนนี้มาก่อนจนเห็นตลกเอามาเล่นนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเลือกก้าวไกลได้อนุทินคำนี้ไม่เกินจริงแต่ที่แน่ๆตอนนี้อันนี้ มวยคู่เด็ดนะครับท่านผู้ชมเท้งนั้นปล่อยไว้ก่อนครับท่านเขากระโดงโกงบัตรซบนะเนี่ยคือชื่อคลิปของสนธิลิ้มทองกุลเมื่อประมาณ1วันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็เป็นการซัดกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสนธิเดือดสนธิซัดอะไรประมาณนี้สนธิลิ้มทองกุลอันนี้ออกมาเป็นมวยคู่ใหม่นะครับท่านผู้ชมระหว่างสนธิลิ้มทองกุลครับท่านแล้วก็ต้อยสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนเจ้าของท็อปนิวเปล่าวะ ไอ้หนังสือพิมพ์อ่ะไอ้ที่เดอะคริติกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนที่นั้นเนี่ยบอกไว้เฮ้ยช่วยกระจายเอ้ยไม่ใช่ใช่ช่วยกระจายข่าวกันออกไปนะครับท่านผู้ชมเนี่ยท่านทั้งหลายเดี๋ยววันศุกร์นี้ผมจะจัดเต็มนะเนี่ยแบบเต็มคาราเบลไม่เคยมีที่ไหนแรงเท่านี้มาก่อนนะครับท่านผู้ชมในการที่จะเดือดจัดซัดสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมแล้วก็เดอะคริติกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเปิดเข้าไปฟังแล้วดูเดือดเลือดพล่านอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยชื่อคลิปติ่งสันขวานติ่งสันขวานใครอยากลบนะเนี่ยใส่หัวใส่ม้ากันออกมาให้อย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ก็ได้ทำการฟาดไปนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ที่เรื่องเปิดบ่อนอะไรประมาณนี้ครับท่านบ่อนที่ไหนแล้ววะเดี๋ยว ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันศุกร์รู้เรื่องมากกว่านี้มันมีการบิดเบือนนะครับท่านผู้ชมจากสำนักข่าวบางสำนักหรือไม่ว่าเปิดสมัยยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมทำไปทำมาแม่มือเปิดช้ากว่านั้นครับท่าน ก็เป็นที่ติดตามนะเนี่ย ติ่งสันขวานขยักลบใส่หัวออกมานะครับท่านผู้ชม แรงเกินต้านนะครับท่านผู้ชมร้อยแรงม้ากันเลยทีเดียวครับท่านร้อยแรงม้าจะสู้ร้อยเล่มเกวียนได้หรือเปล่านะครับท่านสำหรับเรื่องนี้ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม แม่แล้วแรงมากนะครับท่านผู้ชมที่สนธิลิ้มออกมานะเนี่ยเฮ้ยคุณจำได้ไหมนะเนี่ยวันนั้นที่คุณพาคุณจุดๆเข้ามาคุณกนกเนี่ยแล้วคุณก็นั่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวอยากให้ผมต้องบอกนะเนี่ยว่าวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันศุกร์นี้ผมก็ต้องดูครับท่าน ฝ่ายไหนมันก็มีอยู่ในใจนะครับท่านผู้ชมแต่บางทีนะเนี่ยเราก็อยากจะดูอะไรที่มันบันเทิงแบบนี้บ้างนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรบันเทิงเลยครับท่าน มีบันเทิงเนี่ยก็พวกของมองเท่งมองเถงมองเท่งใช่หรือเปล่าบอกไม่ใช่มองเถงมองเทงก็คือมองเท่งนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ๊ะม็อบเตรียมจะออกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมม็อบกะเลวราชครับท่านลาดไม่ไปไหลไม่ลงนะเนี่ยยังคงเดือดต่อเนื่องอย่างไม่หยุดหย่อนเปิดขั้นตอนหลังจากทักษิณชินวัตรยื่นขออภัยโทษนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ปกตินะครับท่านผู้ชมรายบุคคลครับท่านและเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะแต่พวกนี้เดือดจัดรับไม่ได้วายตายแล้ว นี่ เปิดจดหมายสสพรรคส้มขอโทษอนุวินไม่ใช่เนวินและตระกูลชิดชอบคุยโวยอมรับอภิปรายเขากระโดงไปเนี่ยเป็นความเท็จครับท่าน เป็นความเท็จแล้วเอามาอภิปรายได้อย่างไรจ๊ะเขาบอกว่าเขาเป็นสสสมัยแรกเราขอโทษที่เราเป็นสสสมัยแรกนั้นเนี่ยเนื่องจากเรายังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ไว้ให้เราไม่คิดไม่ฝันนั้นเนี่ยว่าเราจะพูดสิ่งนั้นออกไปได้เนื่องจากว่ามีทีมงานทำเอกสารมาให้เรานั้นเนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้ตัวครับท่านไม่รู้ว่าเรียกว่าโง่ได้หรือไม่เราก็พูดไปเพราะเราเป็นสสสมัยแรกวอนประชากรทั้งหลายให้โอกาสนั้นเนี่ยขอบริจาคเงิน 10,000 บาทให้โรงพยาบาลบุรีรัมย์เพื่ออะไรวะเพื่อให้ชาวบ้านแถวบุรีรัมย์สบายใจหรืออะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็มานั่งนึก มันเกี่ยวอะไรกันวะแบบนี้สบายเลยนะครับท่านผู้ชมผมจะขอด่าพ่อใครบ้างได้ไหมเนี่ย ยังไงต่อจ๊ะ พอเสร็จปุ๊บ ก็เอาเงินไปให้โรงพยาบาลหรือว่าศูนย์อนามัยนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรวะเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจนะครับท่านเรื่องส่วนตัวมึงแท้ๆเลยแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะตอนนี้เขาก็โดนก็เลยอภิปรายยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวนะเนี่ยเดินหน้ามากก็ไม่ได้ไว้เข้าตัวถอยหลังมากเหรอเจ้ามึงหนุนใช่ไหมเนี่ยมึงหนุนพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่อันนี้ควรจะหนุนครับท่านอุดหนุนกันเข้ามาได้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมีอย่างต่อเนื่องครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน170 บาท ลูกหยีฉาบลูกพูดไปแล้วนี่หว่า ทุเรียนทอด100 กรัม150 บาทนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop ตรงนี้ก็ได้ครับท่านขอบคุณที่สั่งซื้อมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรวมถึงผลิตภัณฑ์ดิฟครับท่าน อาหารเสริมนะครับท่านผู้ชมช่วยเรื่องการนอนครับท่านแล้วก็ลดความเครียดนั่นเนี่ยให้ท่านหลับแล้วหลับได้เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมใช้ชีวิตระหว่างวันได้อย่างสดใส กระจ่างกันเลยทีเดียวครับท่าน add ไลน์ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมสแกน QR code ไปปรึกษาได้ครับท่านจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำขอบคุณอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องนี้ วันนี้ก็ได้ทำการแถลงนโยบายนะครับท่านผู้ชมไอ้นั่นก็หลายเรื่องเลยครับท่านไอ้ที่ได้รับแรงหนุนนะครับท่านผู้ชมร้อยแรงม้าร้อยเล่มเกวียนครับท่านขึ้นสู่ตำแหน่งไปเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะเนี่ยเราเป็นคนคิดนะเนี่ยการรักษาได้ทุกที่ตรงนั้นตรงนี้เราเป็นคนคิดนะครับท่านผู้ชมผมก็ดูหน้ามึงโอ้ยเห็นหน้าแม่งเอ้ยสิ้นคิดนะครับท่านหรือเปล่าอะไรทำนองนี้น้ำหน้าอย่างนี้เหรอว่าจะคิดได้เพราะว่าผมไปฟังที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเขาอภิปรายเก่าๆไว้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยคุณไม่ดีอย่างนั้นคุณไม่ดีอย่างนี้เนี่ยคุณไม่ค่อยจะอย่างนั้นคุณไม่ค่อยจะอย่างนี้ผมก็เฮ้ยแล้วมันจะคิดก่อนได้หรือว่าเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ30 บาทรักษาทุกที่เขาบอกว่าตัวเขานี่เริ่มเองนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจริงไหมวะ โอ้ยเป็นคนยังเหนื่อยเลยว่ะถ้าไปฟังแบบที่วิโรจน์พูดนะครับท่านทีนี้ผมก็เริ่มสับสนแล้วนะเนี่ยทีนี้ผมจะเชื่อวิโรจน์ในวันนั้นหรือว่าวิโรจน์ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้อนุทินทำอะไรก็ดีไปเสียหมดนะครับท่านแล้วตอนนั้นล่ะจ๊ะตอนนั้นอนุทินทำอะไรก็ดูแย่ไปซะหมดนะเนี่ยผมก็เฮ้ยหลงเชื่อเล่นไงต่อวะสับสนแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้จะเล่นมากก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงดูตัวอย่างนั้นเนี่ยมึงเห็นเต้บางบานเต้บางบ่อเป็นตัวอย่างไหมยังไงต่อจ๊ะคาเวทีนะครับท่านผู้ชมไอ้เท้งก็เริ่มหวาดหวั่นแล้วครับท่านคิดว่าตัวเองเหนือนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแค่เกมการเมืองนะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เกมการเมืองมีเปล่าวะเราแค่เห็นอนุทินเป็นเครื่องมือเจี๊ยบมารัดมาแล้วเราแค่เห็นอนุทินเป็นเครื่องมือนะคะเอ้าเครื่องมือยังไงหาเจี๊ยบเนี่ยเครื่องมือในการยุบสภานะเนี่ยเราไม่ได้อนุญาตให้อนุทินเอาอำนาจไปใช้ในการบริหารแค่ยุบสภายุบเลยเปล่าวะ4 เดือน4 เดือนยุบไปวะยุบได้อะไรไหมมึงไม่รู้เหมือนกันได้พูดนะครับท่านสำหรับเจี๊ยบอมรัตน์อะไรประมาณนี้ในพรรคก็น่าจะประมาณนี้ หลังจากเนี่ย ตอนนี้จุดอ๋อ พรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมานะครับท่านผู้ชมอันนี้เห็นข่าวครับท่านเฮ้ยจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีต จุลินกับเท้งนี่ใครเด่นกว่ากันวะ จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าประชาธิปัตย์เก่านั้นเนี่ยกับหัวหน้าพรรคส้มเนี่ยใครมันเด่นกว่ากันวะผมก็ว่าจุลินว่ะทำไมวะ อย่างน้อยก็ยังมีลูกเก่านะครับท่านผู้ชมเขาคงไม่เบื่อขนาดให้โหวตเพื่อนอีกฝ่ายเป็นนายกครับท่าน โดยที่ตัวเองไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันเข้าไปอยู่นะครับท่านวิโรจน์ไปอยู่มหาดไทยไปอยู่กลาโหมอะไรประมาณนี้ตามแบบที่ชาวประชาบางส่วนแนะนำเอ้ยรังสิมันต์โรมไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม้สิริกัญญาเราจะเก่งเหลือเกินนะเนี่ยฟังเป็นโลครับท่านตอนโชว์ไม่ถึงขีดนะเนี่ยทำไมพูดเก่งจังวะยังไงต่อไปเป็นรัฐมนตรีคลังอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม4 เดือนพอดีครับท่านได้ฝึกงานไปในตัวอะไรประมาณนี้นะเนี่ยได้กำกับดูแลด้วยสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าแต่เราขอไม่ร่วมอ้าวทำไมไม่ร่วมวะไม่ได้เราไม่มีฝีมือพอที่จะร่วมเดี๋ยวคนก็รู้สิว่าเนี่ยว่าเราเก่งแต่ปากตอนพูดมันง่ายนะเนี่ย มือถือสากปากถือศีลกูก็พูดได้แล้วตอนทำเหรอจ๊ะ ไม่ก็รู้สิเว้ยว่ากูทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นคนชี้นิ้วเก่งกว่าเสมอนะครับท่านโดยเราจะเก่งกว่าทุกคนเสมอนะครับท่านผู้ชมและเราก็จะด้อยกว่าบางคนเสมอครับท่าน ในการกระทำบางอย่างอันนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ต่อเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูไปนอกเรื่องได้อย่างไรวะโพนะเนี่ยลั่นนายแน่มากนายไหนนายอนุทินจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ ที่เสียงปิ่มน้ำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยเขาจะปิ่มน้ำได้ไงเนี่ยจุลินไม่รู้เรื่องเนี่ยอยู่กับระบบมานานเขามีพรรคส้มคอยหนุนนะครับท่านผู้ชมหนุนแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะสวัสดีพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะฮะมึงเป็นยังไงกันบ้างมึงสบายดีหรือเปล่าฮะไล่กูมาตั้งนานเนี่ยตอนนี้อนุทินเป็นนายกนะคนละครึ่งได้หรือยังอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ประยุทธ์อยากจะบอกนะครับท่านผู้ชม เลือกอนุทินหนุนไปเป็นนายกเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเปิดประตูเหมือนกับว่าจะวันไวทองอีกเดือนหน้านะครับท่านผู้ชมตอนนี้กูต้องหาคนทำเมียทำผัวก่อนยังไงต่อจ๊ะเลือกไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะไวทองอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นการพูดเปรียบเทียบ ซัดแรง เอ้ยจุลินข่าว ปิวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าประชาธิปัตย์อยู่ประมาณนี้ ก็นายแน่มากเราไม่เคยเจอแล้ว จุลินลักษณะวิสิทธิ์เดือดแซะอนุทินแล้วเนี่ยทำดิวพิสดารกล้าตั้งรัฐมนตรีกระดำกระด่างทำประชามติกี่โมงวะตายแล้วประชาธิปัตย์ทวงประชามติแล้วเว้ยเฮ้ยอนุทินก้าวไกลเนี่ยมึงฟัง มาบอกว่าประชาธิปัตย์เอ้ยมาอะไรวะมาบอกว่าเนี่ยกล้าตั้งรัฐมนตรีกระดำกระด่างมันคืออะไรมันคือแป้งหรือเปล่าไอ้ไม่ใช่ เป็นคนดีๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมคัดสรรกันมาเป็นอย่างดีครับท่านมอบสิ่งดีๆนะเนี่ยให้กับประชาชนนะครับท่านผู้ชมประชาชนที่ว่านี่คือชาวบ้านหรือเปล่าวะไม่ใช่ประชาชนที่ว่านี่คือพรรคประชาชนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จุลินออกมานะครับท่านผู้ชม แล้วจะเป็นอย่างไรต่อทีนี้ เอ้ยมันจะเป็นอย่างไรต่อวะ ก็เจอคนนี้มันย้อนแย้งแบบวะสวน้ำเงินประท้วงวุ่นประเทืองเดือดเอาเลยเว้ยอันนี้พาดหัวข่าวสดสวน้ำเงินประท้วงวุ่นประเทืองเดือดเดือดไงวะท้าเดี๋ยวเจอกันหลังหมอวาโยพรรคส้มเนี่ยแฉกลไกหัวสวเอารู้ด้วยเหรอเนี่ยหัวสวนะครับท่านผู้ชม พูดเสมือนว่าไม่เคยรู้อะไรบ้างเลยนะครับท่านสำหรับความคิดผมเงียบนิ่งมาตั้งนานนั้นเนี่ยกูก็เงียบนิ่งมาตลอดนะครับท่านผู้ชมประชากรถามเฮ้ยเรื่องหัวสวเรื่องเขากระโดงไม่พูดเลยนะเนี่ยมีดีลกันหรือไม่มึงมีดีลรับขายกล้วยปิ้งกันหรือเปล่า แรกๆก็อาจจะนึกว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมพอวันเวลาผ่านไปล่ะจ๊ะเฮ้ยว่าเริ่มน่าจะมีแล้วว่าเฮ้ยประชากรหลายภาคส่วนก็น่าจะคิดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมควบคู่กับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับท่านออกมานะเนี่ยบอกไว้ให้แม่เอ้ยโง่เหลือเกินนะเนี่ยทำไมมันเดียงสา น้อยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไร้เดียงสาเหลือเกินกว่าจะรู้เดียงสานะเนี่ยมันก็น่าจะช้าไปแล้วมีที่ไหนวะเนี่ยโหวตเขาฟรีๆนะครับท่านผู้ชมและแทนที่จะไปอยู่ช่วยบริหารหรือว่าแค่ไปสกัดขัดขาที่เกิดจะทำเรื่องบ้าๆบอๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยส่งวิโรจน์ไปเป็นรัฐมนตรีนั้นครับท่านเอาส่งฮอนคูไปนะเนี่ยใส่ปากรังสิมันโรมไปนั่งมหาไทยเก่งเรื่องตัวชุ้งตัวช้างใช่ไหมไหมสิริกัญญาเก่งแต่ปากสากตีหัวนักไปโชว์ฝีมือหน่อยสิรัฐมนตรีคลังทำไมเขาเหล่านี้ไม่ทำ ผมไม่รับผมไม่เป็นรัฐมนตรีด้วยโอ้ นึกว่าจะหล่อนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายยิ่งกว่าเดิมครับท่านเป็นการเปิดประตูนะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะครับท่านผู้ชมยกมือครับท่านหนุนนะเนี่ยหัวหน้าห้องนะครับท่านผู้ชมทั้งกลุ่มทั้งคณะกันเลยทีเดียวโหวตหัวหน้าห้องด้วยความเต็มใจนะครับท่านผู้ชมเต็มไม้เต็มมือทุกเสียงไม่มีขาดเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อที่จะมาบอกว่าทำไมหัวหน้าห้องคนนี้ไม่ควรที่จะเป็นหัวหน้าห้องต่อนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติใช้งบประมาณแบบนี้นะเนี่ยเราจะอยู่ต่อไปอย่างไรโอ้ยตอนนี้ยังอยู่ได้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ไปแบบนี้ครับท่าน อยู่กันไปเรื่อยๆอยู่กันไปแบบ โอ้ยอย่าเพิ่งรีบด่วนตายกันไปเสียก่อนนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องหายใจเข้าหายใจออกก็จะต้องเจอไอ้พวกประมาณนี้โหวตมากับมือยังไงต่อ ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ มันก็ต้องทำเป็นพูดนะครับท่านผู้ชมจะไม่พูดก็ไม่ได้สิว่าเฮ้ยตอนนี้คนก็จงใจจะเชื่อนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าประชากรหลายภาคส่วนบางทีก็ อยากจะฟังนะครับท่านชอบเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านผิดถูกหรือไม่อยู่ที่ถูกใจฉันหรือเปล่านะเนี่ยเราก็อยากจะได้ยินเสียงที่มันถูกใจเสมอนะครับท่านผู้ชมเสียงที่ชอบที่สุดคือเสียงที่ถูกใจนะครับท่านผู้ชมวันนี้พรรคส้มจัดให้ไว้เฮ้ยได้ยินกันเต็มที่นะครับท่านแต่ว่าจะแรงเยอะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แรงเยอะนะครับท่านอันนั้นเครื่องดื่มชูกำลังแต่เราจะแรงเยอะไปกว่านี้ไม่ได้แรงเยอะไปเดี๋ยวกูก็ซวยสิว่าเฮ้ยกูเพิ่งโหวตอนุทินมานะเนี่ยเฮ้ยไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้พวกมึงโหวตมาทำไมพอ ไอ้นั้นล่ะจ๊ะผ่อนคันเร่ง ทำไมอ่อนหวานจังนะครับท่านผู้ชมทำไมอ่อนโยนแบบนี้อะไรประมาณนี้ทั้งขึ้นทั้งล่องอนุทินทำดีล่ะจ๊ะเฮ้ยอนุทินนี่แม่งก็สุดยอดเว้ยอนุทินทำเบอร์บองบองโง่โง่ล่ะจ๊ะไปโหวตเข้ามาทำไมนะครับท่านผู้ชมจะออกมาในรูปแบบนี้หรือเปล่าก็ โอ้ย ก็ต้องติดตามแต่ที่แน่ๆติดตามนะครับท่าน มีเพื่อนมีฝูงบอกเพื่อนช่วยกันกระจายข่าวอะไรประมาณนี้ผมก็เฮ้ยเรื่องอะไรวะส่วนที่ลิ้มทองกุลเดือดครับท่านเตรียมปะทะสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมคุณต้อยท็อปนิว ไม่ใช่ท็อปนิวแล้วว่ะตอนนี้แกไปอยู่เดอะคริติกครับท่านหลังจากที่บอกว่าเนี่ยมีการเปิดบ่อนนะครับท่านผู้ชมบ่อนเถื่อนหรือเปล่าวะไม่แน่ใจแล้วเติมเป็นคำถามหรือไม่ไว้ก่อนมีการเปิดบ่อนอะไรบางอย่างตั้งแต่สมัยยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงสนธิบอกครับท่านยังไงต่อจ๊ะ เดือนไหนวะ แกก็ไปโยงกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าประยุทธ์เปิดบ่อนนะครับท่าน อีกหลายปีต่อมาไม่ใช่ยุคยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแฉแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะเนี่ยท่านจะได้เห็นนะครับท่านประชากรชาวไทย ไม่ใช่ทำอะไรนะครับท่านผู้ชมพอดีผมจำแล้วผมต้องจำมาทั้งหมดครับท่านมันเลยอยู่ในหัวสมองแกจะ เคาะกระดาษแล้วนะครับท่านผู้ชม จับตามองคุณจะอยู่ข้างใครนะเนี่ยคุณจะเชียร์ใครมาดูกันได้ใส่หัวออกมาให้หมดไม่ใช่ใส่ม้าออกมากันให้หมดนะครับท่านผู้ชมลิ้วล้อประยุทธ์ทั้งหลายแหล่ออกมากันให้อย่างเร็วไวติ่งสันขวานใครอยากลบใส่หัวออกมาเลยใส่ม้าออกมาและยังมีหน้านะเนี่ยบอกว่าผมล้มล้างประยุทธ์ ส่วนที่ก็งงกับคำนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับท่านแต่มันแน่ๆนะครับท่านผู้ชม มันทุกหยดสดทุกเม็ดครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ดิฟครับท่านอาหารเสริมช่วยให้ท่านนั้นหลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม